เว้ย
เราก็เผาแล้วครับ ครับทุกคนเซียนเราก็ได้ปลาช่อนมาตัวนึงครับผม หว่านแห2ทีแกะประมาณ2ชั่วโมง <laughs> ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เดี๋ยวเรา จะเอาเจ้า ATV ของเราเนี่ย ไปป่วนนะครับ ไปงมหอย เพื่อนไปงมหอยอยู่ เดี๋ยวเราจะไปป่วนกัน โอเคสิ่งที่เราจะเอาไปก็คือ มีมะม่วงนิดนึงแล้วก็มีเสื่อนะครับไปลุยกันเลย เอาหนุ่มน้อยลงไปทำไมกัน เอาลงไปทำอะไรกันตรงนั้นน่ะเขาไม่ให้หาหอยนั่นน่ะ อะไรครับเนี่ย โอ้ไอเราก็วนไปนู่น <laughs> วนนู่น ปักหมุดไว้ตรงนู้นไงเลยไปไงไม่เคยมาตรงนี้เนาะ ไหนดูดิอุ้ยแหเอ็นด้วย เฮ้ย ได้อยู่นะทุกคน เอาแล้วพี่หนุ่ยอ่ะ เอาแยกกันไปเหรอ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าป่า ตามไปดู เซียนหนุ่ยนะครับวันนี้เซียนหนุ่ยเขาจะไป งมหอยนะครับไม่รู้ว่า เราจะ เจอแกหรือเปล่านะครับ โอ้ยเกือบ ไป อ๋ออยู่นู่นเห็นแล้ว โชว์ผลงานหน่อยครับทุกคน นี่ฮะ เป็นไงผลประกอบการเป็นไงบ้าง
นะครับผมประกอบการกำลังหาได้ครับ
กำลังหาได้ครับ อันนั้นก็ใส่กระมังเนาะ
นัดโชว์ลายสักเลย
เอ้ยไหนใครเป็นอาจารย์ศักดิ์เนี่ย
ติดคุกไปแล้ว
ติดคุกไปแล้ว
อาจารย์ศักดิ์ติดคุกไปแล้ว
ข้อหาอะไร
ฮะ
ข้อหาอะไร
ข้อหาฆ่าป่ะ
เมาแล้วขับ
แล้วขับ
ข้อหาฆ่าอะไรค่าแท็กซี่เบี้ยวเขา
เยี่ยมจ่าย
โอเคเดี๋ยวผมไปข้างหน้าเดี๋ยวไปก่อไฟรอ
ลืม
โอเค นี่ครับเราก็ได้หอยไป ประมาณสัก10-20 ตัวแถมเกลืออีกถุงนึงครับ ดูว่า ทำอะไรกินได้ครับ นี่ครับ เสบียงเราอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ฮะ โอ้ยปลาครับผม เป็นไงมั่ง เนี่ยไปเดินไปดูฟืนมาแล้ว เดินไปดูฟืนมาแล้วไม้เพียบเลย ได้เกลือมาถุงหนึ่ง เออ อุ้ยหอยกาบเหรอ เฮ้ย
เจี๊ยบ
หอยเสียบเหรอ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวผมลงไปช่วยจับดีกว่าผมอยากได้มันว่ะ
ลงมาเลย
เดี๋ยวก่อไฟก่อนหรือว่าเดี๋ยวค่อยก่อวะจับก่อน
ปุ๊เพียบเลย ก่อไว้ก็ดีเหมือนกันหนาว
หนาวแล้วเหรอ
เริ่มหนาวเลย
เดี๋ยวผมก่อไว้เดี๋ยวผมก่อไฟไว้ให้ก่อน
เริ่มสั่นแล้ว เริ่มสั่นแล้ว
มันไม่มีคนหาแสดงว่าเขาไม่รู้แหล่งใช่ไหม ไหนทิวส่งเอามาโชว์หน่อยเนี่ย หอยเสียบหอยเสียบ นี่ครับทุกคนโอ้ยหอยเสียบครับ โอ้ยเต็มคุ นี่
แต่ถ้าอย่างนึงก็เสียบหอยนะครับ
ฮ่า เสียบหอย โอเค เดี๋ยวผมไปก่อไฟให้
ดับเพลิงอยู่ไหนครับ
ไอ้นุ่มเขาไม่ให้ก่อไฟ ร้องเลยนะ
อะไรเนี่ย
ถือรีแข็ง
แข็งอะไรมันสั่นจะตายแล้วนะ
ไม่ใช่ใส่แข็งนี่หว่าไม่ใช่ใส่แข็งเหรอ
แค่นั้นหดหมดแล้วอ่ะ
ไม้เยอะอยู่นะข้างใน เดี๋ยวสักพักมันเป็นถ่านแล้วเนี่ยไม้เนี่ย แดงนี่ เจ้าอ่ะ ไม่ยากครับทุกคนเซียนเราก็ได้ปลาช่อนมาตัวนึงครับผม อันนี้กำลัง <laughs> ปลาช่อนเผาไฟนะครับนี่ไม่ได้ย่างอันนี้เขาเรียกเผาครับผม เผาครับ
มาแต่วิ่ง
ไฟโคตรแรงครับ สุดยอดครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับทุกคน ว้าว วันนี้เรามาหาหอยกันนะครับ นี่แต่ว่าเราได้แหมาด้วย เราก็เลยได้ปลา ก็มีหอย หอยเชอรี่ หอยกาบเฮ้ยไม่ใช่หอยกาบเขาเรียกหอยเสียบ
ไปแล้ว
หอยเสียบครับทุกคนนี่
เดี๋ยว
นี่ครับทุกคน
ไปเสียบครับ
เซียนหอยครับ
อะไรครับ
ย่างแล้วเรียบร้อย จิ้มเกลือไหม
ไปจิ้ม จิ้มไป
เกลือเราก็ไม่ถือสานะครับเราก็เก็บได้ ข้างทางครับ <laughs> เกลือใครไม่รู้เก็บได้กินได้หมดแล้วเกลือ เกลือนี่ถ้าไม่เค็มนี่ไม่ใช่เกลือครับ
อย่างนี้เหรอ
กินแล้วต้องเลียด้วย
ยอด
ยอด วิถีชีวิตนะครับโอ้โห หาอยู่หากินอย่างนี้ได้นี่สุดยอดแล้วครับ ลงไปงมมาเมื่อกี้ นะฮะ
ต้องไปหาไม้ห้อยตรงนี้
เดี๋ยวเราย่างไฟแล้วก็เราก็จะกินเลยครับ
มาห้อยกับเสานะไม่ก่อกันเลย หรือว่า
เฮ้ยสุกยังเนี่ยของผมเนี่ย
อืม
เผานะครับ
โอ้คือไป
ไหนทิวกินให้ดูหน่อยดิกินได้จริงเหรอวะกินดิ
ยังไม่สุกเลย
ยังไม่สุกเหรอเฮ้ยเราได้ข่าวว่าชอบกินดิบไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยคนละหอย
นี่ครับทุกคนเรามาทีมงาน 4-5 คน 6 คนนะครับ
เดี๋ยวไม่พูดยัง
นี่ครับทีมงานสับมะม่วงครับ
เฮ้ย
แล้วเสร็จเดี๋ยวไม่มานี่ใช่ไหมไป
เฮ้ยไม่มีช้อนว่ะ
เราดูก่อนกินเหล้านี่
นี่ไงตัดอันนี้ทำช้อนได้เนี่ย
โอ้ยควันเลย หาเรื่องเลยเนี่ย
นี่ครับทุกคนเรามีของแก้มครับวันนี้ มะม่วงตำ
กินเถอะ
ของหนึ่งสองเยอะ
ไรคุณ
กินเลย ไม่ตายแล้ว
ของแก้ครับผม
ได้
เป็นไง
ได้บอกแล้วนะเดี๋ยวรออยู่
กินเหล้าตาย
ของจริง
ของจริง เนี่ยครับเราก็เฝ้ารอปลาช่อนนะครับตอนนี้
เพื่อนเนี่ย
กินเลย
ไหลแล้วนี่หว่า
เป็นเพื่อน
เอ็งไม่เปิดคลิป
มาแรงเกิน น่ารถสิบล้อจอดข้างทางมัน เบียดรถสิบล้ออีกนะ
เบียดรถสิบล้อลงเลย
รถสิบล้อจอด ที่เบียดอีกโอ้
น้อยเลย
ลูกซอง
สองอ่ะ
ต้องไปเอาไปสัก
โชว์หน่อย
เดี๋ยว เอาขับไอ้นี่คันนี้กลับบ้านพี่ด้วยนะ
นี่นะ เอ้ยต้องเจ๊งไปไล่สดรถไถสตาร์ทลงน้ำดิ
ไหน <laughs> นี่ครับทุกคนเราก็ได้หอยมา
ธรรมชาติในป่าการหากิน
หอยเราก็ล้างแล้วครับ
ป่านี่
ทีมงานเราก็จะมีเซียนทิวนะครับเซียนทิว เซียนทิวมองกล้องนะครับเซียนทิว นี่เซียนสองครับผม
หมวกทำงานมันแล้ว
อันนี้ไม่ต้องบอกครับใครก็ไม่รู้ครับ ดังอยู่แล้วอันนี้เซียนหนุ่ย นู่นนู่นนู่นอะไรนะ
ได้เยี่ยว
ได้เยี่ยวโอเค เฮ้ยไปแกะ หวานแห2 ทีแกะประมาณ2 ชั่วโมง หวานเจี๊ยบ ภาพบรรยากาศก็ แจ๋วครับ ยอดฮะ ธรรมชาติสุดๆ
เยอะแล้วเรียบร้อยทุกที
เราเลยนะ โอ้ไอเดียวกันนู้นเออเห็นพูดบอกอยู่ เห็นพูดบอกอยู่ป้ารถ
ตื่นมาไอ้พวกไอ้บอลตึงมา
เนี่ยครับทุกคนเราจะปิดกล้องแล้วนะครับผมตอนนี้ได้ปริมาณที่ต้องการทำกับข้าวแล้วนะครับ อันนี้ก็เซียนทิวลี่นะครับวันนี้ ต้อง ปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ได้กันคนละกิโล2 กิโลพอได้ทำกับข้าวครับ กองไฟเนี่ยเราจะเดี๋ยวเอาน้ำดับ
ซ้อน ปลาทาง
เออหิวปลาครับ
เดี๋ยวเมียถามหาปลาทาง
ไม่ถามหรอก
วิเคราะห์การเรื่องปลาทางอยู่
เรื่อง
เนี่ยเรางมมันแค่ตรงนี้นะครับ บริเวณประมาณไม่ถึง30 เมตรนะครับ ตรงนี้ ได้เกือบ10 โล
เจตีลการให้เขาดูหน่อยนี่ตีลการลงนี่
<laughs> ตีไม่เป็นเลย
ช่องปิดช่อง
ปิดช่องตีลังกาลงมา
ว่าตีลการลงไม่พอแล้วกลัวมีดทิ่มคอเขานี่ตายห่าแล้วนี่
ไปสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย นี่ครับทุกคน มีเหตุอุบิเหตุครับ ยางรั่วครับ หรือยางซึมยางอ่อนไม่รู้ครับสูบไปก่อน
ยางมันยังหนาอยู่เลยนะ แต่มันไปจอดบ้านพี่ดุยสักพักหนึ่งถ้ามันเป็นอีกก็รู้สึกว่า
น่าจะรั่วแล้วล่ะ
ถ้ามันเป็นอีกก็รั่วแหละ
มันหัวแล้ว
ไปครับไปครับ
โช้คมันสั้น ไปตัดมาไง
โช้คมันสั้น ช่วงยุบไม่มีดิ
ไปตัดมาดิ
โอ้
ตัดโช้คมาเมื่อก่อนรถซิ่งแล้ว หลังต่ำหน้าต่ำ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไป ไปไปเจอกัน โอเคครับ หลังจากนี้เราก็แยกย้ายกันกลับที่พักนะครับ ก็ต่างคนต่างไปทำกับข้าวนะครับ เรามาตั้งแต่7 โมงเช้าตอนนี้เที่ยงแล้วครับ เราก็แยกย้ายกันกลับบ้านครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่องของ thongJaychannel นะครับ บ๊ายบาย ซ้ายซ้ายซ้าย เอาซ้ายเอาคนละทางเลยวันนี้ เย้